ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา9:30นะครับ ก็มาดูว่าไฟ สมบูรณ์หรือเปล่านะเมื่อเช้าเรา 8:30ไฟก็จะตกเหลือ190นะฮะตอนนี้ไฟ ได้213แล้วนะครับ213โวลต์ซึ่งเริ่มเสถียรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถชาร์จรถไฟฟ้านะครับได้ตั้งแต่ 8:30นะครับ จนถึง น่าจะ 5 โมงเย็นนะครับนะก็จะสามารถชาร์จได้อย่างเสถียรนะครับ 9:30เริ่มผลิตไฟได้เต็มแล้วนะครับ215โวลต์ก็ถือว่าเป็นไฟที่ ใช้ได้แล้วนะครับ214 215นะครับ ตอนนี้กินกระแสอยู่ที่ 9.7 9.8 นะครับ 9.7 9.8 แอมป์